ครับร้าน จี ที Costume นะครับ วันนี้เรามาชมผลงานการขัดเคลือบรถคันนี้นะครับ จากสภาพนะครับของบุปผาราตรีครับ กลายมาเป็นคันนี้ครับ เงาสุดๆครับ ดุจเคลือบแก้วครับ ภาพรถหกปีนะครับ ไม่เคยทำอะไรมาเลยนะครับ เงาสุดๆครับ เงาทุกเฉดทุกมุมนะครับ ลูกค้าท่านใดครับสนใจครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า เก้า หก หก แปด ศูนย์ เก้า หก ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ครับ ไลน์ ไอ ดี จี ที Costume นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ